เอาเลยครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำ challenge นะครับผมเจอปืนไหนเล่นปืนนั้นทั้งเกมนะครับผมในโหมด solo rank นะครับ Elite Heroic 4ดาวกันนะครับมาดูซิว่าอุ้มเมอร์จะรอดหรือจะร่วงนะครับจะไหวหรือเปล่าไปดูครับผมเริ่มเกมมาเจอเกาะสวรรค์นะทุกคนเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมจะไปลง4เลยนะครับเมืองต้นเครื่องไปเลยบอกเลยว่าเดือดแน่นอนโซโล่ต้องขอเดือดๆครับผมเลยดูในโดรนนะทุกคนรอดูเลยอย่างเยอะเมื่อกี้อ่ะท้ายเครื่องโดดตามเรามาเยอะจัดนะครับไม่ได้ตามเราหรอกนะเขาโดดต้นเครื่องกันเยอะนะครับ ได้ปืนอะไรวะ แล้วได้อาร์คมาหนึ่งกระบอกครับ กระโดดปาไว้ตรงนี้ โคโน่มา ทัศยาพุ่งไป เรียบร้อย สวยงาม มีตัวยิงกันฝั่งนี้ครับผม ทัศยาไปฮึบ ไปไหนแล้ววะ เอานี่ไง อุ้ย อุ้ยสองพวง สวย กินยาฟ้าก่อนทุกคน มีตัวโดดหรือเปล่า เหมือนจะไม่มี เดี๋ยวผมฟาร์มกระสุนอีกนิดก่อนนะ ตอนนี้กระสุนไม่พร้อมนะครับมีตัวยิงกันฝั่งตู้ชุบครับผม เราต้องวิ่งละ วิ่งแบบไปตูน วิ่งแบบไปตูน ตรงไหนเอ่ย ตรงไหน ด้านล่าง ด้านบน ด้านล่าง อึ๊บ เรียบร้อย1 คิว อึ๊บ เรียบร้อย โอ้โห ลาดไม่ทัน ถ้าลาดทัน6 คิวเลยเนี่ย ว้าว เว้ยมีโฮเมอร์ครับผม เปิดไปเลยตรงนี้ เปิดล่าไว้ก่อน เอ้า โฮเมอร์ผมวิ่ง วิ่งไปไหนแล้ว โฮเมอร์วิ่งครับผม ไปไหนแล้ววะ เอานี่ไง ด้านบนครับผม เจอแล้ว ยังไง ยังไง อุมเมอร์รอหลอยอยู่ ทิ้งพาราฟาวแป๊บ เรียบร้อย1 คิว ขออีกคิวได้ปะ โอ้โห ไม่เข้าหัวเลย ลากไม่โดนเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวผมซื้อของแป๊บนึงนะ ตอนนี้ต้องการก่อนะครับ ก่อ3เพิ่มซุปเปอร์ยา มีตัวมา ในโรงรถ ขอหัว โอ้โห หัวไหลเน้นๆเลยว่ะเมื่อกี้ เก็บมาได้1 คิวครับผม มีตัวด้านบนเหลืออีก1นะเมื่อกี้ ยังเคลียร์ไม่จบนะครับ เกมนี้เราก็เจอเป็นปืนอาร์คนะ เราก็จะเล่นเป็นปืนอาร์คทั้งเกมนะครับ ปืนอื่นเราก็จะไม่แตะเลยนะ คนเหลือเกือบ40ครับผม อย่างเยอะ อ้าว36แล้ว ยิง buff แป๊บหนึ่งครับผม ผมแนะนำนะเวลาเจอ buff เขียวเนี่ยยิงไปเลยนะครับ เอา EP นะทุกคนนะ เอาด้านบนยังยิงกันอยู่เลยครับผม ยังไม่ไปไหนนี่ว่า แสดงว่าน่าจะมีการบวกกันอยู่นะครับ ของศพตรงนี้อย่างเยอะ โอ้โห ด้านบนด้านล่างมีหมดเลย แล้วเหมือนจะยิงกันเสร็จแล้วหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้มี kill feed ขึ้น อ้าว นี่ไงครับ เพิ่งยิงกันเลย ไปไหนแล้วเอ่ย ไปไหนแล้วเอ่ย ยิงมาจากล่างเนินนะทุกคนนะเมื่อกี้ ไม่มี หายตัว หายตัวไปไหนกันอันนี้ไง เรียบร้อยหัวหลุดไปหนึ่งครับผม ด้านล่างมีไอ้วอล หรือว่าตัวนี้ยิงกับตัวด้านล่างอยู่ scope เช็คแป๊บ ไม่มีว่ะ ฟาร์มของเลยแล้วกันครับผมอุ้ยปืน AUG level 1ครับผมเปลี่ยนปืนก่อนนะทุกคนนะ จะได้มีปืน AUG 2กระบอกนะครับเป็น level up หมดเลยเลเวล3แล้วก็เลเวล1เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงทัศยาว่ะน่าจะเกม bug นะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามแบบเล่นขอบ map แล้วกันนะครับเพราะว่าต้นเกมเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่เราบวกง่ายที่สุดแล้วเว้ยทุกคนเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยคนฟาร์มกันไม่ทันแน่นอนนะครับใครเจอปืนไหนก็คือต้องรีบวิ่งใส่อ่ะทุกคนแต่ช่วงแบบกลางๆเกมเนี่ยผมก็จะเดินแบบระมัดระวังแล้วกันนะ เดินตามขอบ map เลยนะครับเราก็จะไม่เข้าไปบูนะครับผมไม่งั้นอุ้มเมอร์ตุยแน่เลยนะ มีอะไรอีกหรือเปล่า ลืมแลกหมวกว่ะ ไม่เจอหมวกครับผมกล่องเหลืองตรงนี้ไม่ดีแน่เลย เนี่ยถ้าเราเดินไปฝั่งพิงนะเราอาจจะร่วงนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะไปฝั่งที่ริมเขื่อนแล้วกันนะครับผม หา kill อีกสักนิดครับผมเกมนี้อยากได้สักประมาณ10 kill ขึ้นนะเดินไปอาจจะเจอแต่ตัวแบบเป้งๆนะตัวของฟูทั้งนั้นเลย โอ้โหศพเกลื่อนอีกแล้วครับผมตรงนี้อย่างเยอะ ตรงใกล้ลงสีมันเดือดจริงว่ะทุกคน ดูดิมีแต่กล่องศพครับผม4กล่องอะ แสดงว่าน่าจะมีตัวนะครับเนี่ย เพราะว่าบางกล่องมันยังฟูอยู่เลยอะ เพิ่มนี่ไงไอวอลครับผม เรียบร้อย น่าจะยิงกันเพิ่งเสร็จนะครับผมกำลังนั่งฟาร์มของแน่เลย เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องเหลืองก่อนครับผม หาหมวก3แป๊บไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า จะไปหาเกาะ4ด้วยนะครับผม ถ้ามีเกาะ4นี่จำแมวเลย อุ้ยเกาะ4สวยงาม มีที่ดีดด้วยครับผม โอ้ยเก็บของยากสวยที่ดีดมา เดี๋ยวผมต้องเหลือตังค์ไว้แบบ400นะทุกคนนะ เปิดหมดไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราต้องแวะไปซื้อของด้วย มีตัวเก็บศพวะ แสดงว่ายิงกันยังไม่เสร็จนี่ว่า มีตัวอยู่ตรงไอ้วอแดงครับผม โอ้โหฟาร์มชิลเลยนะ แต่วงใกล้บีบแล้วครับเดี๋ยวเรารีบเข้าวงกันก่อนนะจังหวะเดินๆก็ค่อยๆเช็คดูแล้วกันครับผมเผื่อเขายังอยู่นะ คนเหลือ13คนครับ หารถสักคันก่อน อุ้ยมีกระบะพอดีสวยงามเดี๋ยวผมขี่ขึ้นลงสีไปแลกหมวกก่อนนะทุกคน ของเราต้องฟูเว้ย ช่วงท้ายเกมนะครับได้บวกยับแน่เลย คนเหลือ12คน ขี่รถชนอีกแล้วอุ้มเมอร์ ในหมวก3แล้วโอเค กระเป๋าเต็มเลยวะทุกคน กระสุน AR 400 นัดนะครับเก็บมาเยอะจัดอะเหลือ10คนแล้วว่ะ วงบีบฝั่งเคปเท้าผม กึ่งกลางระหว่างเคปเท้าโอ้ยโอ้ย โอ้ย รถพลิกคว่ำ ซิ่งก่อนจังหวะนี้ ฝั่งเราเนี่ยคลองได้2บ้านเลยนะบ้านเหลืองเนี่ย เดี๋ยวลงเช็คคนก่อนครับผม ตรงนี้น่าจะมีคนแคมป์เยอะนะ เพราะว่ามันเป็นจุดแคมป์ที่ทีอ่ะ ถ้าไม่มีนี่คือเหลือใจเชื่อนะครับผม คนไปออกันฝั่งนู้นหมดเลยเนี่ย เหมือนจะไม่มีเลยว่ะทุกคน ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เจออะไรเลยนะครับ ไม่มีสักตัวเงียบกริบ อุ้ยมีตัวใช้ประตูวาร์ป ไม่ทันขึ้นบนไปแล้วครับผม ว่าแบบนี้ผมต้องไปเล่นฝั่งปั๊มน้ำมันนะ โดนเปิดแล้วหนึ่ง ทัศยะไป บล็อกไอวอลครับผม หลบเหลี่ยมวะเหลี่ยมนี้ยิงไม่ได้นะทุกคน ต้องหามุมเล่นก่อนครับผม ด้านบน โอ้โหเข้านัดละ10 กว่าเบามาก เรามีที่ดีดนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะดีดไปเล่นฝั่งคลังแสงกันนะครับ บึ๊บ ไปกันเลยเฮ้ยมีตัว อือหือ เกือบตุยเลือดหายไปครึ่ง ด้านหน้าไปไหนวะ เมื่อกี้เหมือนโดนยิงตายเลยนะครับ ไปกันเลยดีกว่า ไม่ถึงด้วยว่ะทุกคน ปักไอ้วอยังด่วนยังทัน ยังทัน ทัศยาพุ่งไปครับ อุ้ย ใจเย็นพี่ แรงเกิน อุ้ย อุ้ยพันยาด่วน อย่าเพิ่งลุมกันนะเพื่อนใจเย็นใจเย็น โอ้ย A124 ไประเบิดครับ บึ๊บ ไม่ชาร์จว่ะ ออกมาแล้วครับผม มาดิอุ้ยโดนระเบิด สวยงามเรียบร้อยแตกหนึ่ง เหลือ3คนแล้วนะ ด้านบนมาแล้วฝั่งซ้ายมือ ยังเดือดยังเดือด ไปแล้วว่ะ เดี๋ยวเราเข้าวงกันดีกว่าครับผม ไอ้วอก่อนนะหนึ่งลูก นั้นบน อุ้ยยิงเข้าแบบนี้ไม่มีก่อนได้เลยเรียบร้อยแตกหนึ่ง ระเบิดผู้ อุ้ยฝั่งซ้ายยิง โดนลุมสองทางแบบนี้โอ้โหสกายเลอร์มาอีกชิบหายแล้วแล้วตั้งวอลไปแล้วไง ตั้งไว้2ลูกเลยครับ มาดิ มาดิ อุ้ยแล้วเป้าไม่ล็อกครับผม อุ้ย ชิบหายวอลเหลือลูกเดียว อุ้ยสกายเลอร์ หลบแป๊บ หลบเหลี่ยมแป๊บ ประตูวาร์ปลงมาแล้วครับ ฝั่งด้านล่างเรา เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ รอวัดหัว บึ๊บ ไอ้วอลไว แบบนี้ผมต้องปาระเบิดเสร็จด้านล่างนะเนี่ย เผื่อเขาขึ้นมานะครับ เพราะว่าประตูเขาวาร์ปมาแล้วนะเมื่อกี้ วาร์ปลงมาเล่นแล้วนะ ไม่เจอว่ะ ไปไหนแล้ววะ ตัวบนป้ายนะครับ หายสาบสูญ แล้วเหมือนจะมีคนขี่รถครับผม ตัวบนป้ายแน่เลย อย่าชนผมนะเพื่อน เช็ดเคชนกันแล้วว่ะ แบบนี้หล่อยครับ ขอหัว หัวไหลก็ยังดี ฮึบ ทัศยาพุ่งเลย เรียบร้อย1 คิว เอ้า ไม่อยู่หลังไอ้วอลอยู่ไหนวะเนี่ย หลังรถแน่เลย เรามีระเบิดแฟลชชีตครับผม ปารถก่อไปก่อน ไม่โผล่ ไม่โผล่แบบนี้ ต้องเจอระเบิดละลายวอล ปึ๊บ เอาไป3ลูกครับผม ไม่เข้าหัววะ รอเปิด ไอ้วอลกัน มาดิ เรียบร้อย เกือบหลับแต่กลับมาได้ โอ้โห และ challenge ของเราสำเร็จไงครับผม Booyah ไปเลยเกมนี้ เกมนี้ก็บวกมา 49 แต้มนะครับผม จดอันดับที่ 1 นะครับ ได้มาทั้งหมด 11 kill นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Umer Channel ด้วยนะครับ และคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับ ถ้าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจ ผมก็จะหยิบมาทำให้กับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย